ต้นกล้าท้าหมอกควัน การวิ่งและการออกกำลังกายกลางแจ้งเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย แต่ในปัจจุบันนี้เนี่ยปัญหาของหมอกควันและฝุ่น PM 2.5 ทำให้การวิ่งและการสูดฝุ่นเข้าไปเนี่ยอันตรายมากๆ และฝุ่น PM 2.5 เกิดขึ้นจากอะไรล่ะ เดี๋ยวพวกเราจะอธิบายให้ฟังเอง ปัญหาหลักๆของการเกิดฝุ่นเนี่ยก็คือการเผาป่า นอกจากจะทำให้เกิดฝุ่นแล้วเนี่ยยังเป็นพิษต่อระบบนิเวศอีกด้วย ปัญหาต่อมาก็คือการใช้รถใช้ถนนที่มากเกินความจำเป็นทำให้เกิดควันที่เป็นอันตรายต่อปอด ซึ่งวิธีแก้ปัญหาก็มีอยู่หลายวิธีเลย เช่น การปั่นจักรยานแทนการขับรถหรือมอเตอร์ไซค์มาโรงเรียน และการที่นักเรียนนั่งรถรับส่งมาโรงเรียน ก็สามารถช่วยได้ เพราะเป็นการช่วยประหยัดน้ำมัน และลดหมอกควันทางท้องถนน แต่วิธีการแก้ปัญหาที่สำคัญของโรงเรียนเราเลยเนี่ย ก็คือ CK Ranger โดยพวกเราจะนำขยะที่เป็นเศษใบไม้ เก็บทับถมกันไว้ เพื่อเก็บไว้ใช้เป็นปุ๋ย ในการปลูกผักและการปลูกต้นไม้ต่างๆ วิธีนี้สามารถลดควันและฝุ่นที่เกิดจากการเผาได้อย่างมาก สุดท้ายนี้พวกเราอยากจะบอกว่าคุณเองก็มีส่วนช่วยในการลดฝุ่นได้ แค่หันมาปั่นจักรยาน หรือทำอะไรเล็กๆ น้อยๆ แค่นี้มันก็ทำให้โลกน่าอยู่ขึ้นมากแล้ว หยุดสร้างฝุ่นให้โลกได้พัก